โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ครับดูครับ โอ้โหมาคู่กันเลยครับสองคันครับ ISUZU กับ ISUZU หล่อจริงๆดูครับ โอ้โห กินกันไม่ลงเลยครับสองคันนี้ครับดูสิครับ เรามาชมรถหล่ออีกหนึ่งคันครับ ISUZU เช่นเคย นี่ครับ มาแล้วมาแล้วโหคันนี้ สีสวยครับ ดูครับมาแล้วมาแล้ววิบวับวิบวับ เดินหน้าแล้วก็ถอย เดินให้สุดแล้วก็ถอยครับถอย เอาถอยเลยครับถอย ถอย ถอยครับถอย ฮึบ ไม่ ยกเลย โอ้โหคันนี้หล่อจริงๆ สีสันสวยมากครับรถดำสมัยนี้นะฮะสุดยอดจริงๆสาธุสาธุทุกๆท่านทุกๆคันเลยครับวันนี้ได้บุญได้กุศลกันทุกคันเลยครับ ตุ้ม โอ้ยดังสนั่น เอาละครับคันต่อมาครับ อ้าวคันต่อมาครับนู่นครับมาอีกแล้ว สีสันสวยจริงๆแต่ละคัน มาแล้วครับ อ้าวเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเดินหน้ามาเลย ISUZU อีกเช่นเคย โอ้โห สีสันนี่ต้องบอกว่าได้เลยครับแต่ละคันแต่ละคันนะฮะ ท่อออกข้างครับ ครับถอยเลยถอยเลย โอ้โห โน่นมาอีกหนึ่งครับตามด้วย ISUZU เช่นเคย อันนี้ยกก่อนเลยปึ๊บ หกล้อไกลเลิกครับนี่ฮะโอ้โห แต่งรถกันหล่อๆจริงๆเลยครับ รถดั้ม6ล้อ ครับเสร็จเป็นหนึ่งครับ คันต่อมาครับ ISUZU เช่นเคย240เดินหน้าแล้วก็ถอยตรงๆ เอาตรงไหนครับ อ้าว เอาตรงไหนครับเอาตรงไหนครับโอ้โหคันโน้นสีเหลืองครับวิบวับน่าดูเลยฮะ ดูครับสีเหลืองครับโอ้โหสวยมาก ใหม่ป้ายแดงด้วย ท่อ4ใบครับโอ้โหเสียงดังคำรามน่ากลัวมาก หล่อจริงๆแต่ละคัน อ้าวคันนี้ถอยไปตรงนู้นครับ อ้าวยกเลยฮึบ ฮีโน่ครับ ฮีโน่500ฮะ ปลายท่อ6ใบครับโอ้โหสุดยอด โอ้ย เสียงวีดเลย เรามาชมรถหล่อกันครับนี่ฮะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ครับดูครับ โอ้โหมาคู่กันเลยครับ2คันครับ ISUZU กับ ISUZU หล่อจริงๆ ดูครับ โอ้โห กินกันไม่ลงเลยครับ2คันนี้ครับดูสิครับ แหมสุดยอด เรื่องความหล่อนี่ต้องยกนิ้วให้เลยครับดูสิครับ กินกันไม่ลงครับ คู่นี้ครับสุดยอดจริงๆป้ายแดงทั้งคู่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย หล่อจริงๆครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับโอ้โห รถดำสายนนทบุรีหล่อๆทั้งนั้นเลยครับสุดยอด นี่ฮะ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับแต่ละคัน คันนี้ก็สุดยอดครับนี่ครับให้ดูฮะ โอ้โหใสสวยมากสุดยอด ISUZU FTR 240 สุดจัดประหลัดบอกครับนี่ฮะดูครับโอ้โหวิบวับน่าดูเลยรถใหม่ป้ายแดงด้วยสุดยอด